คลิปยามมื้อเช้าของวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็จะมาซอยเนื้อหมูก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้จะมีผัดหน่อไม้นะคะ ใส่เนื้อหมูเนาะนะคะ เป็นเมนูที่เฮ็ดกินดุนะคะ เพราะว่าเฮ็ดยามใดมันก็แซ่บยามนั้นค่ะ พอซอยเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะมาตำเครื่องนะคะ เครื่องของเฮาก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ หอม กระเทียมนะคะพี่น้อง เป็นเครื่องครัวที่มีในครัวอยู่แล้วเนาะนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ที่แม่น้องมะนาวเอาออกมาจากช่องฟรีซเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ แช่น้ำตั้งว่าโดนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหวานเย็นอยู่นะคะ จากนั้นเฮาก็เอาเครื่องเฮามาตำนะคะ วัตถุดิบของเฮาก็มีข่านะคะพี่น้องนะคะ ข่า ตะไคร้นะคะ ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะ หอม กระเทียมนะคะ ล้างปอกเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ มาตำ พอมันตำแหลกๆง่ายๆเนาะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นเครื่องแกง เครื่องผัดที่เฮาสามารถเฮ็ดได้เองนะคะ บ่ต้องซื้อเพิ่นนะคะ จากนั้นเฮามาค้างกระทะกันเลยนะคะพี่น้อง เทน้ำมันลงจักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ เอาพริกแกงที่เฮาตำหว่างหั้นนะคะพี่น้อง ลงไปผัดให้มันหอมๆ หอมๆนะคะ เป็นเครื่องแกงง่ายๆที่เฮาสามารถหาได้ในฮั้วในสวนของเฮานะคะ บ่ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เฮาก็บ่ต้องซื้อเพิ่นนะคะ เพราะว่าปลูกไว้อยู่แล้วเนาะนะคะ ก็เป็นเครื่องแกงง่ายๆนะคะ มาตำแล้วก็มาผัดนะคะพี่น้อง พอผัดจักหน่อยหอมเครื่องแกง เครื่องผัดเฮา แล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปผัดนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ทำการปรุงรส ใส่ซอสหอย ใส่น้ำปลา ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ผงรสดีจักหน่อยนะคะพี่น้อง นี่ผัดให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องนะคะ หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะเติมน้ำนะคะ พอหมูเฮาเริ่มจะสุกจักหน่อยแล้ว เฮาเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ของเฮาที่แช่ฟรีซไว้นะคะ หน่อไม้พันปี หมื่นปี อิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะนะคะ เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเก็บให้เฮาได้กินยามที่เฮาอยากกินเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่น้อง แช่ตู้ฟรีซไว้ก็ดีคักนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวใส่ผงนัวลงไปเป็นอันดับสุดท้าย แล้วก็โรยใบมะกรูดนะคะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะคะ โพนแซ่บนะคะพี่น้องนะคะ ซิมเบิ่งเทื่อเดียวแซ่บโลดนะคะพี่น้องนะคะ เห็นบ่หน้าตานะคะ คนไงกุ้มขึ้นมาเข้าหน้าจอนะคะพี่น้อง อยากนำบ่ นะคะ ถ้าอยากนำก็มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะ นะคะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนะคะพี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ กินใหม่ๆ กินฮ้อนๆ แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บนะคะ เดี๋ยวถิ่มไว้โดนมันจะบ่แซ่บเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมากินนำกันนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวซิมก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ แม่ครัวชิมก่อนละกัน แซ่บคักนะคะพี่น้องนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่น้องมะนาวก็จะมาผ่าบักพร้าวเด้อค่ะเด้อนะคะ มาผ่าบักพร้าวนะคะ มื้ออื่นนะคะ จะห่อข้าวต้มนะคะ ห่อข้าวต้มเข้าในช่วงเทศกาลบุญข้าวสากใหญ่แล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาผ่าบักพร้าว มาขูดบักพร้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บักพร้าวของเฮาก็หน่วยน้อยๆ แต่ว่ามันคักเด้อค่ะเด้อนะคะ มันดีดีนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ผ่าได้สองหน่วยแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะผ่าจักประมาณสี่หน่วย ผ่าบักพร้าวก็บ่ทันได้แล้วดีปานใดนะคะพี่น้อง ขอโตจักคราวหนึ่งนะคะ พายายไปนาก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้องมะนาวจะไปส่งยายไปนาก่อนนะคะ เอาเฟืองนะคะ ไปให้ควายนะคะ เพราะว่าต้องลากรถซุกไปนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวขอโตแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ ขอโตแป๊บหนึ่งนะคะ ไปนาก่อนคราวหนึ่งนะคะ นาก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดนะคะ ขับรถประมาณ 10 กว่านาทีก็ฮอดนาแล้วค่ะนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ยายก็ลากรถซุกมาแล้วนะคะ ขนเฟืองแล้วก็จะมีหญ้านำนะคะ มีใบตองกล้วยนำนะคะ จากนั้นพอไปส่งยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็กลับเมือเฮือนนะคะ ยายก็บ่ทันได้มาดอกนะคะ อยู่นานะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาผ่าบักพร้าวนะคะ จะเอาบักพร้าวไปขูดนี่นะคะ น้ำบักพร้าวแก่นะคะ หวานดีนะคะพี่น้อง หวานดีอยู่นะคะ น้องมะนาวมักกินจาวตาล โอ้ย จาวตาลว่าซั่น จาวบักพร้าวนะคะพี่น้อง จาวบักพร้าว มักกินคักนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอเฮาผ่าบักพร้าวเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเฮาก็จะมาขูดบักพร้าวเด้อบัดทีนี้นะคะพี่น้องนะคะ มื้ออื่นเฮาก็จะมาห่อขนมข้าวต้มนะคะ แล้วแต่ แต่ส่วนตัวแล้วแม่น้องมะนาวจะห่อข้าวต้มนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ขูดบักพร้าวได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปใส่ถังใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็จั่งสิมาเฮ็ดนะคะพี่น้องนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บุญข้าวสากถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อีกบุญหนึ่งนะคะ สำหรับไทบ้านเฮานะคะ อีสานใต้ของเฮาเนาะนะคะ การแซนโดนตานะคะ โดนตาก็คือเพิ่นเอิ้นว่า ตากับยายนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แปลง่ายๆ ก็คือจั่งเฮาเซ่นของไหว้ ให้บรรพบุรุษของเฮา ปู่ย่าตายายนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มารับของไหว้ แล้วก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้นไปให้เพิ่นนำนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะมาฉีกใบตองนะคะพี่น้อง ใบตองแม่น้องมะนาวบ่ได้เอาหลายดอก ส่วนมากก็จะห่อนำใบบักพร้าวเป็นส่วนใหญ่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เฮาก็จีกใบตองนะคะพี่น้อง จีกแล้วก็ตัด มื้อห่อข้าวต้มเด้อค่ะเด้อนะคะ มันเป็นหยังที่ยุ่งยากแล้วก็หลายอย่างนะคะ พอใกล้ๆ สิฮอดมื้อห่อข้าวต้ม เฮาก็เตรียมใบตอง เตรียมบักพร้าว เตรียมทุกๆ อย่างที่เฮาจะต้องห่อในมื้อนั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดค่ำก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าข้าวต้มเฮาก็ต้องห่อหลาย พอตกแลงลงมานะคะพี่น้องนะคะ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อนะคะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวปุ้นงานวันเกิดหลานนะคะพี่น้องนะคะ เป็นเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่า แต่ว่าใส่ตีนไก่เนาะนะคะ นี่ล่ะค่ะ พากันกินเสร็จเรียบร้อยก็พากันเป่าเค้กนะคะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เค้กก็เค้กสองอันนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้หลานๆ ของเฮาอยู่ดีมีแฮง เฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยเนาะนะคะ พอกลับมาจากงานวันเกิดเพิ่นนะคะพี่น้อง อีมากกี้เบิ่งติล่ะ บ่อยากลุกหนีนะคะพี่น้อง บ่อยากลุกหนีซ้ำนะคะ บอกว่าไปนอนข้างนอกเด้อนะคะ อีมากกี้นี่เป็นหมาที่ค่อนข้างที่จะย้านเสียงพลุ เสียงเพิ่นจุดประทัดหยังซี้นะคะพี่น้องนะคะ พอเพิ่นจุดมานี่ก็ฟ้าวแล่นเข้าเฮือนซ้ำนะคะ ย้านคัก จักเป็นอิหยัง เป็นโรคหัวใจแล้วบ่พี่น้องนะคะ
ไป มากกี้ออกไป ลุกขึ้นเร็วๆ เหมิง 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 มากกี้ออกไป เร็วๆ ลุก มากกี้ออกไป ลุก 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 เร็วๆ
เห็นว่าเลี้ยงหมาก็บ่ได้ว่าให้มานอนในเฮือนเด้อค่ะเด้อ ยามคืนนะคะ แต่ว่ายามเว็นเพิ่นก็เข้ามาอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าไล่ก็บ่ค่อยหนีปานใดนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ไล่ให้ไปนอนข้างนอกนะคะ นอนหน้าบ้าน นอนเทิงแคร่ก็ได้ มีหม่องนอนอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ให้เขานอนในเฮือนนะคะ ย้านเห็บ ย้านหมัดมันเข้ามานะคะ มื้อนี้ก็จะลาไปส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ